สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องคนส่องเลขกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเราได้ข่าวว่าที่บ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามีจอมปลวกขึ้นเนาะ เขาขุดออกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็แต่จอมปลวกก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ดูนะครับท่านผู้ชมว่าจอมปลวกที่นี่เป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมเนาะ
เขาจะตั้งศาลเจ้าวันที่หนึ่งนี้เอง
ตั้งที่ไหนครับ
ตั้งที่นี่เลยนะ
อืม
วันที่หนึ่งนี่
ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าจอมปลวกตรงนี้เขาขุดออกไปแล้วนะท่านผู้ชม พอขุดออกไปอีก ก็ขึ้นมาอีกนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะมาดูนะครับ ว่าจอมปลวกตรง บ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ เจ้าของบ้านเขากำลังจุดธูปอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ จอมปลวกก็ ก็ยังไม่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 ใหญ่มากนะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาขุดออกไปแล้วรอบนึงนะท่านผู้ชม ขุดไปแล้วรอบนึงเนาะแล้วก็คือเข้าขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมนะจอมปลวกตรงจุดนี้เนาะก็ขึ้นเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชม เราจะไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวเขากำลังจุดธูปอยู่นะท่านผู้ชม ก็ขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ กับจอมปลวกตรงนี้นะท่านผู้ชม หากใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเอาเทแป้งลงไปเลย
พอยัง
พอแล้วพอ มาว่าเรียกมาดูด้วยกัน
อาโยชน์ของ
มามามาดูด้วยกันได้เห็นตัวไหนใครเห็นตัวไหน
อาโยชน์ของเราหูเบงเหม็น
เดี๋ยวค่อยๆส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะได้เห็นเลขตัวไหนเนาะเอาเข้ามาดูเลยครับเข้ามา
เขามาวะ
ไหน
มาไล่
เข้ามาเลยเข้ามานู่นน่ะ เข้าไปดูเห็นไหมเห็นตัวเลขไหม
เบิ่งในกล่องโทรศัพท์จากสาก
เราส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเราค่อยๆส่องไปด้วยกันนะครับ
ดูตัวนี้ จะเบิกเมื่อเกี่ยวหูเบิก
เห็นบอกพี่นะเห็นบอก ยังเนาะ ยังไม่ออก สามโอ้ชัดเหมือนเดิมเองนู่ดูอ่ะ มาลุงมาดู
เลข เลขสามคือเก่า
เออชัดเหมือนที่บ้านผมอย่างนี้เลยนี่ นั่นเป๊ะเลยนั่น
สามเลยเนี่ย
ชัดเลยนั่นเห็นบอนั่นซื้อเลยเด้อกลับแน่
สามยังน่ะ
นั่นเห็นบอนั่นตรงดำดำ สาม
สามยัง
สามห้าแล้วแม่นบอ
แม่นบ่
ผมว่าสามห้าเลยนั่น เออชัดจนเออโอ้ชัดดีอันนี้
ชัดเลยดีบ่นี่นี่
เออดูอ่ะ
อะไรมีอะไร
ตัวเลขมีสองจุดนะท่านผู้ชม
นี่ทางในอีก
ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะแอดมินจะชี้ให้ดูเนาะ
เอออันนั้นเห็นชัดจนเมื่อกี้นั่นอย่าง
ตรงนี้เนาะกับตรงนี้นะท่านผู้ชมตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยอะไร
หนึ่
แล้วก็จุดหนึ่งก็เป็นตรงนี้นะท่านผู้ชมนะกับตรงนี้นะท่านผู้ชม
ง
เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับเห็นก็แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามยังเจ้าเห็น
ใครเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม
มองเห็นหมดตา โอ้ย โอ้ย ยอมเลย นี่
เอาใครเห็นตัวไหนมาชี้ให้หน่อย
นี่อย่างนี้เลย
มาชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
สิให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเจ้าเจ้าหูเบิ่ง
ไหน สามห้าแล้ว
เอามา เอาเอาเอาไอ้เนี่ยมาชี้เอา เอาไม้มาชี้
ไม้ป่ะ
เห็นตรงไหนเห็นตัวไหน
โอ้มัวว่าจะได้ไปเบิ่งในตะเลิง
ไหน
นี่แล้ว
เอาถึงว่าฟ้าผมเอาคนใหม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปทางนู้นก่อน
ไปไปทางนู้นนี่ตรงนี้แล้วชัดดี นี่เลขสาม
ตรงนั้นเลขสามบอก
เออ
ไหนเห็นเลขอะไรอีก
เลขห้า นี่ผมเห็นอย่างนี้แหละ
เห็นสามห้าใช่ไหม
ครับสามห้า
เห็นเลขเจ็ดไหม
อยู่ตรงไหนบ่เห็นสอง เอ๊ะเห็นสาม
<laughs> ผมเห็นสามตัวนี้ผมเห็นเลขเจ็ดด้วยเดี๋ยวน่าจะชี้ให้ดูตรงนี้
บ่ เออเอา ผมเพิ่งเห็นสามห้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เจ็ดอยู่ตรงนี้นี่
โอ้เออ
เจ็ดตรงนี้ตรงนี้สามตรงนี้ห้านะผู้ชม
เป๊ะเลยอันนี้โอ้เห็นชัดดีเนาะ ชัดดีอันนี้เหมือน
เจ็ด สาม
เจ็ด
เห็นบ่เนี่ย
ห้านะผู้ชมเนาะ
สามห้า
ไปใส่แว่นมามาดู
เจ็ดสามห้านะครับเจ็ดสามสามเจ็ดนะท่านผู้ชมสามห้าห้าสามหรือจะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ชัดจนดู
เจ็ดสามห้านะครับสามตัวเนาะ
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ดสามห้าห้า
แต่มันชัด
ดีเลย
สาม
ชัดได้น่ะแน่
เออ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะ
เบิ่งแล้วมันชัด
เห็นไหมเหมือนคนเขียนเลย
ท่านผู้ชม
เออ
สำหรับจอมปลวกตรงนี้ก็
ถูกแล้ว
วันที่หนึ่งก็ตั้งศาลเจ้าแล้ว
เขาขุดออกไปแล้วนะท่านผู้ชมครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมเจ้าของบ้านเขาบอกอย่างนั้นนะท่านผู้ชม
เออ
นี่คือข้อมูลนะท่านผู้ชมเนาะ
โน่ขึ้นมาอีกแล้ว
นี่เด้นี่ก็
พี่นั่นขึ้นอีกแล้ว
เจ็ดสามห้านะท่านผู้ชมนะเจ็ดสามสามเจ็ดสามห้าห้า
ชัดชัดเลย
เออ
สาม
นั่นขึ้นอีกแล้วเห็นบ่นั่น
แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม
ยื้อยิ่งแต่ชัดอันนี้
สามคู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะจากช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ
ที่บ้านผมเห็น สามห้า ห้าห้า
คนกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทาง
นี่ถูกกับอันนี้เลยอันนี้สามห้าห้าสามเนาะ
เจ็ดห้า
ช่องคน
เออ
สาม
ส่องเลขนะท่านผู้ชม
นี่เป๊ะเลย
อันนี้สามตัว
ครับอันนี้สาม
ไหนมาชี้ดูให้ดูอีกสิ ใครเห็นอยู่ตรงไหนมาชี้ให้ดู
อาชีพมา
เจ้าเห็นว่าเจ้า
หน่อยสิ
ฮะ
เห็น ตาข่อยเห็นในโทรศัพท์เลย
อ่ะเดี๋ยวนะ เห็นชัดเจนไหมครับ
ชัดครับ
เห็นชัดใช่ไหม
เอาไม้จิ้มใช่ไหม
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอาไม้ชี้ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งสิครับอ่ะ ชี้เลย แล้วก็บอกตัวเลขท่านผู้ชมด้วย
อะหยอด เอาดี
ตรงนี้เลขอะไรครับ
ตรงนี้เจ็ด
นอนบ่ทันตื่นนี่เหลาหมดขวดหนึงผู้เดียว
ตรงนี้เจ็ด เจ็ดเนาะไหนตัวไหนอีก
อันนี้ สาม
สามอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชม
ในสามนี่เด่นแห้งยังวะ
ห้า
ห้าอยู่ถัดไปนะท่านผู้ชมเนาะ
เออ ครับถัดไป
เจ็ดสามห้านะท่านผู้ชมเนาะ
เออนี่ชัด
เจ็ดสามสามเจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม สามคู่ชุดสวยๆจากช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ
ก็สามนั่นแหละเด่นแห้งบ่นั้นก็สามเด่น
อืม เด่นแห้งเนาะ
บ่นั้นก็สามเด่นคือกันเนาะ
เหมือนกันอันนั้น
ชัดไหมเห็นไหม
มือเหมือนกันเนาะ
อืมเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเออเหมือนกันเลย
เห็นชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับชัดเจนครับ
อืมเขาบอกว่าชัดเจนนะท่านผู้ชมเห็นไหมชัดเจนไหมครับ
เห็นเห็นชัดอยู่
เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ